สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้ชุดที่เจ็ดนะครับชุดที่เจ็ดโปรโมชั่นนะครับ ลดราคาตลอดทั้งปีนะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับสี่เล่มแรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เล่มแรกจะมีตำหนิตรงด้ามนะครับ ด้ามแตกด้ามร้าวนิดหน่อยแต่เราโป๊เก็บกาวอะไรให้หมดละแต่มันมีตำหนิเป็นแค่รอยแค่นั้นเองนะครับ ลดราคาไปเลยครับเหลือเล่มละเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดร้อยบาทนะครับส่วนเล่มที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ก็ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทปกตินะครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับทรงแรมโบ้ครับ อ๋อลืมบอกไปครับทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็ง ด้วยน้ำมันนะครับ เหล็กแหนบเนี่ย ส่วนมากเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะตีร้อนอย่างเดียวนะครับไม่มีใครที่ไปทำงานเย็นนะครับเพราะมันหนานะครับเหล็กหนาปึ๊กต้องเจียทิ้งอีกโอ้โหเสียต้นทุนไปเยอะกว่าการตีร้อนนะครับอันนี้ก็จะคลายข้อสงสัยสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับขั้นตอนการทำมีดนะครับ อ่ะยกตัวอย่างเล่มนี้นะครับ เหล็กแหนบมันจะหนากว่านี้ไปอีกเท่าหนึ่ง นะครับถ้าเรามัวแต่มาทำงานเย็นนะครับไม่ตีร้อนนะครับโอ้โห โคตรยากนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเหล็กแหนบตีร้อนอย่างเดียวนะครับเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอาจจะมีบางคนที่เขาไปเจียทำงานเย็นอยู่นะครับ เล่มนี้มีตำหนินะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับแรมโบ้ ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับสิบนิ้วครึ่ง ใบกว้าง สองจุดห้า สันนะครับหกมิลนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าตำหนิอยู่ตรงไหนนะครับ ครับ มาเฉลยตำหนิกันดีกว่าครับตำหนิตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมครับ นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ อาจจะมีผลหรืออาจจะไม่มีผลต่อการใช้งานก็ได้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปเล่มที่สองครับแรมโบ้เหมือนกันครับใบนี้ใบยาวหน่อยนะครับยาวสิบเอ็ดนิ้วครับผม ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วครับสันหกมิลครับผม ดูการปาดผิวไม่มีทิตินะครับ ด้ามครับ นี่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิอีกด้านนะครับ อ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับตำหนิตรงนี้ครับเป็นรอยตาไม้ครับ แล้วมันร้าวนะครับ นะครับร้าวลงมาถึงตรงนี้นะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียวเองนะครับ อาจจะมีผลหรือไม่มีผลต่อการใช้งานก็ได้นะครับ บางเล่มด้ามปกติสมบูรณ์หมดแต่ไปใช้งานได้สักพักด้ามแตกแต่บางเล่มเนี่ยด้ามร้าวอย่างนี้ครับใช้ไปเหอะครับไม่มีแตกนะครับ เพราะเพราะว่าอะไรครับเพราะไม้พยุงมันเหนียวนะครับไม้พยุงมันเหนียวมันแข็งนะครับ เอาเล่มที่สองก็เจ็ดร้อยบาทนะครับผม เล่มที่สามครับทรงมีดเหน็บครับ ใบยาวนะครับ สิบจุดหก นิ้วครับ ใบกว้างครับ สองจุดสี่ นิ้วครับสันอยู่ที่หกมิลครับผมนี่ปาดผิวซ้ายขวาสวยงามนะครับ ด้ามครับ นี่ครับตาไม้ครับสวยนะครับสวยงามนะครับ อีกด้านครับ นี่ครับ เอ๊แล้วตำหนิมันอยู่ที่ไหนครับตำหนิอยู่ไหน ตำหนิน่าจะอยู่ด้านนี้แหละครับนี่เป็นรอยตาไม้ รอยตาไม้ตรงนี้ครับติดเดียวเองครับนี่ครับ ติดเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็หามุมอื่น แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึงรอยตาไม้ มันไม่ใช่รอยแตกเลยนะครับ มันเป็นรอยเส้นของตาไม้นะครับ ก็เอามาแบ่งเป็น มีดมีตำหนิแค่นั้นเองครับจบไปเลยครับเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม อ่านะครับ ส่งอีเน็บ มีดใหญ่นะครับ ต่อไปเล่มที่สี่ก็มีดเหน็บครับผมมีดเหน็บ ใบยาวนะครับสิบนิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างนะครับ สองจุดสี่ นิ้วนะครับผม นี่ปาดผิวด้านซ้าย ขวานะครับ ดูด้ามครับนี่ นี่ครับสวยงามมากครับ อีกด้านครับ เอแล้วเล่มนี้รอยตำหนิอยู่ไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เป็นรอยเขาเรียกว่ารอยอะไรเนี่ย รอยร้าวถ้าร้าวมันก็ มันจะดูรุนแรงเกินไปนะรอยร้าวนะครับนี่ครับ เป็นเส้นนะครับ นี่ครับเป็นเส้นนะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองดูมุมนี้อ่ะ นี่ครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ก็นี่ครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับเล่มที่ห้าครับ เป็นมีดแคมป์ นะครับมีดแคมป์ใบยาวนะครับ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับสันอยู่ที่หกมิลครับผมนี่ บาดผิวด้านซ้ายขวานะครับสวยงามนะครับ ด้ามนะครับ สีโทนเข้มสลับแดงครับไม่มีตำหนินะครับผมนี่ ถ้ามีตำหนิเราก็บอกว่ามีไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับผม หนึ่งพันห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปเล่มที่หกครับเป็นทรงมีดเหน็บครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สัน หก มิลครับผม สวยงามครับด้ามครับ ลายสวยมากครับเล่มนี้ครับ สีสลับกันนะครับ อีกด้านครับ ไม่มีตำหนินะครับผม เล่มที่เจ็ดครับโบวี่ครับผมโบวี่ ใบยาวสิบนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ครับผม สัญลักษณ์โบวี่ก็คือทำคมหลอกด้านหลัง ลูกค้าบางคนนะครับไปขัดคมด้านหลังจนคมเลยครับ เขาเอาไว้ใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับ อ่ะ ก็ลองดูกันไปครับแล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับด้ามครับลายสวยครับไม้พยุงนะครับ อีกด้านครับ นะครับสวยงามนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ เล่มสุดท้ายทรงมีดเหน็บครับ ใบยาว เก้าจุดแปด ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ คราบน้ำมัน ด้ามนะครับนี่ลายเข้มสวย อีกด้านครับ ท้องป่องๆฟันลงน้ำหนักตรงนี้แม่ กินหน้าไม้ดีซะเหลือเกินนะครับผม ชอบใครชอบมันนะครับเล่มนี้ส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับ ก็ทำออกมามั่วๆไปหมดแหละครับมีทั้งถูกใจตัวเองบ้างไม่ถูกใจตัวเองบ้างครับแต่เผื่อจะถูกใจลูกค้าท่านอื่นนะครับ เอาละครับก็เล่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับมีตำหนิตรงด้ามนะครับ เล่มที่ห้า หก เจ็ด แปดปกตินะครับไม่มีตำหนินะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ ก็ชอบเล่มไหนทักทายมาได้นะครับชุดที่เจ็ดนะครับสวัสดีครับ